อีกแล้ว
นา
นะมีที่เดียวตรงนี้นะ
ราวพศ สองพันห้าร้อยสาม
มีปลาอยู่ยี่สิบสี่ถุงตอนนี้
ตลอดมาอย่างต่อเนื่อง
เออ ยี่สิบสี่ถุง
ทางวัด
ใครจะเหมาได้ก็เราให้เหมาไปนะ
ตามกำลังการขอความร่วมมือ
เออเราให้เหมาแล้ว
กับหน่วยงานราชการอาทิคณะสงฆ์
นะ เออเราไม่เก็บไว้ให้ใครอ่ะ
หน่วยงานราชการชุมชนและภาคเอกชน
ใครมาก่อนได้ก่อนนะ ใครมาก่อนได้ก่อน
ขับเคลื่อนโครงการวัดสัปดาห์พัฒนเขต
เออใครมาทีหลังปลาหมดแล้ว
ให้กับชุมชน
ถึงมีกระตังก็ปล่อยปลาไม่ได้
พร้อมทั้งมีสมาชิกวัด
นะ นะพี่น้องนะปล่อยปลาไม่ได้เพราะปลามันหมดนะ
ร่วมพลังในการทำเกษตรการปฏิบัติ
นะหมดแล้วหมดเลยจริงๆนะเราไม่ได้เอาไปหมดไว้เอาไว้ที่ไหนอะนะ
เพื่อพัฒนา คุณภาพสิ่งแวดล้อมของชุมชน ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์
เออ เออ เอาตอนนี้แผนกเบเล่ของเราก็หาทุนการศึกษาแล้ว
คณะองค์วัตถุ ขอขอบคุณและอนุโมทนา
เราจะไปช่วยหลวงปู่ขายปลาแล้ว
คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องทุกท่าน
นะ ถ้าหากปู่ย่าตายายท่านใดนะ
ที่ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน
สนใจเกี่ยวเรื่องการศึกษาจะให้เป็นทุนการศึกษากับหนูน้อยแล้วกันนะ
โครงการนี้ อย่างต่อเนื่องตลอดมา
เอามาให้เป็นทุนการศึกษากันได้
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
คนละบาทสองบาทห้าบาทสิบบาท
รายงานผลการดำเนินงานโครงการวัดสัปดาห์พัฒนา
หนูน้อยน้อมรับศรัทธาของปู่ย่าตายายกันนะ
จะสร้างประโยชน์
นะ เอาเชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะ
ให้กับพี่น้องประชาชน
นะตรงนี้เราขายปลานะ
สู่การเรียนรู้อันนี้นิรันดร
เราขายปลา เรามีปลาอยู่ยี่สิบสี่ถุงสุดท้าย
สาธุ
และพยายามดูเวลาเอาไว้
ดังนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ก็บอกแล้วว่าปลาเนี่ยมันจะหมดบ่ายสองโมง
พระครูศึกษากองการหลวงพ่อวัด
นะ เออจะบ่ายโมงแล้วรับรองอ่ะ สองโมงปลาหมดแน่นอน
จึงมีการบูรณาการ
นะ
บริหารจัดการงาน
สองโมงปลาหมดแน่
ของวัดขึ้น
นี่เที่ยงกับสี่สิบสองละ
เพื่อการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการวัดสัปดาห์พัฒนา
สิบสองนาฬิกากับสี่สิบสองนาที นะปลายังอยู่อีกยี่สิบสี่ถุงปลายังไม่หมดนะ
มีคณะกรรมการห้าสดังนี้ครับ
แต่บอกพี่น้องว่าปลาเนี่ยอยู่แค่สองโมงนะ
เพื่อให้การดำเนินงานโครงการวัดสัปดาห์พัฒนาสงฆ์ของพระสงฆ์
สองโมงเย็นปลาต้องหมดได้แล้ว
ตำบลปัญญาตำบลทะลุแพง
ใครมาก่อนได้ก่อนนะใครมาก่อนได้ก่อน
จังหวัดสมุทรสาคร
พี่น้องนะ เอออย่าลืมมาเที่ยวนะ
ดำเนินการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
คืนนี้ก็มี ดนตรีให้ดูแล้ว
ชุมชนสถานศึกษา
นะ เออมาดูไฟเขา
สถานประกอบการ และองค์กรภาคีเครือข่าย
มาเชิญเข้ามาเชิญเข้ามาจ้ะ
โดยทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วม
มาเรียกใครไว้ลูก เรียกใครวะ นั่นไง
สนับสนุนการพัฒนาวัดศูนย์กลาง
ตามเพื่อนเนี่ยตามเพื่อนตามเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
เออ
การเรียนรู้ศูนย์กลางการจัดกิจกรรมชุมชน
อ่าทำบุญปล่อยปลากันนะ เออพี่น้องที่เดินขึ้นมาเนี่ย
รวมทั้งจัดการสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ
เออ ใครยังไม่ได้เป็นเจ้าของปลาจะเป็นเจ้าของปลาก็เชิญนะ
โดยก่อให้เกิดความเชื่อมโยง
ทำบุญปล่อยปลากันได้นะ
และสัมพันธภาพที่ดีระหว่างวัดชุมชนองค์กร
เออ นะมีปลาอยู่ยี่สิบสี่ถุงนะ
ที่เราเรียกกันว่าองค์กร
ยี่สิบสี่ถุงเดี๋ยวก็จะหมดแล้ว
บ้านวัดสวนพัฒนาชุมชน
อ่า อ้อนวอนไปถึงเศรษฐีใจบุญดีกว่า
เพื่อการดำเนินโครงการสำเร็จ
นะ เออเศรษฐีใจบุญท่านใดจะเหมา
และบรรลุตาม